งามคัก งามคักปวกสวกเลย มีแต่หน่วย <laughs> ย่านเจ้าได้รางวัลผู้เดียวเจ้าอยู่ เออ ย่านพวกนี้ขอขอเปกน้ำอยู่ พวกคุณยายม่วนนี่ โบ้ยพุ่นเบิ่งแหน่ ซ้ำดอกไม้ พุ่นน่ะ ตาย เอ้ยสิว่าจังไดพุ่น มีแต่ห่วงไม่ใบเลย งามคัก งามคักปวกสวกเลย มีแต่หน่วย <laughs> ย่านเจ้าได้รางวัลผู้เดียวเจ้าอยู่ เออ ย่านพวกนี้ขอขอเปกน้ำอยู่ พวกคุณยายม่วนนี่ โบ้ยพุ่นเบิ่งแหน่ ซ้ำดอกไม้ พุ่นน่ะ ตาย เอ้ยสิว่าจังไดพุ่น มีแต่ห่วงไม่ใบเลย